เฮส่งท้ายปี พระเอกพันล้านวัย 53 เมียเด็กตั้งท้องลูกคนที่ 3 เล้ว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและแฮปปี้แบบสุดๆสำหรับครอบครัวของพระเอกวัย 53 ปีอย่างเจิ้ง เจียอิงกับภรรยารุ่นน้องดีกรีนางงามเกรซชานโดยเมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ 25 ธันวาคม 2565 แน่นอนว่าทั่วโลกฉลองเทศกาลคริสต์มาสอย่างสนุกสนาน รวมไปถึงครอบครัวของพระเอกดังด้วย โดยเกสชานได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่และลูกๆอีก2คนแต่เธอก็ได้ประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกอีกคน โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ปีหน้าเราจะเป็นครอบครัว5คน ภาพถ่ายเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจที่สมบูรณ์แบบว่าพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระพรเสมอ และไม่ว่าปีนี้จะสูงหรือต่ำสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตคือสุขภาพและความสุข สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคน